สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับ basic การยิงธนูกันนะฮะ ก็เป็น basic แบบ basic มากๆเลยนะสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยยิงธนูเนี่ยปัญหาที่เจอบ่อยๆนะก็คือว่า ยิงไปแล้วเนี่ยบางลูกสูงบางลูกต่ำนะฮะทั้งๆที่เล็งไปที่จุดเดิม ปัญหานี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ มันก็มีหลายสาเหตุนะฮะแต่ว่าสาเหตุหลักๆที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือว่ามันเกิดเพราะว่าเราเนี่ยน้าวสาย ระยะการน้าวสายของเราเนี่ยไม่เท่ากัน บางลูกเนี่ยเราดึง ดึงน้อย ลูกมันก็ต่ำ บางลูกเราดึงเยอะ ลูกมันก็สูงนะฮะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยว่าเราเนี่ย อาจจะน้าวสายไม่เท่ากัน แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่า เราจะน้าวเท่ากัน เราจะรู้ได้ยังไงอะเราจะฝึกได้ยังไง มันก็มีเทคนิคหนึ่งนะเขาเรียกว่าการกำหนด Anchor point นะ Anchor สิ่งที่นักธนูนะฮะต้องคิดนะเวลาที่จะฝึกเทคนิค การกำหนด Anchor point ก็คือว่าเราต้องหาจุดที่เรารู้สึกว่ามันนะ ง่าย ในการดึงมาแล้วเราจะหยุดแล้วเราจะรู้ว่าเนี่ยคือใช่ นะจุดที่มันชัดเจน เช่น ตรงที่เป็นมุมปาก ตรงที่เป็นสันกราม ตรงที่เป็นกระดูกอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือก Anchor point ในจุดที่มันลอยๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นตรงแก้มอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราสับสนได้ว่าเฮ้ยเวลาเราดึงมาแล้วเนี่ย มันใช่หรือเปล่า เพราะแก้มเนี่ยมันก็นิ่มๆถูกไหม มันก็ไม่รู้ว่าเออตรงไหนมันใช่ตรงกลางของแก้ม เวลาดึงมา เฮ้ยตรงไหนมันตรงกลางวะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีจุดที่มันเห็นชัดเจน รู้ชัดเจน แตะได้ชัดเจน อันเนี้ย เป็นจุดที่ดีในการกำหนด Anchor point นะ แล้วก็สิ่งที่จะต้อง มีก็คือการจินตนาการ เวลาที่เราเนี่ยน้าวสายมาเนี่ย ให้เราจินตนาการว่า มือข้างที่เราน้าวสายเนี่ยเป็นเหมือนแม่เหล็ก แล้วจุดที่เรากำหนดเป็น Anchor point เนี่ยก็คือแม่เหล็กอีกอันหนึ่งก็คือดึงมาแล้วให้มันมาหยุดที่จุดจุดนี้แปะกัน แปะ พอแปะกันปุ๊บ อ่ะเราก็จะมั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วว่า ฟอร์มเนี่ยท่าทางของเราเนี่ย ส่วนที่เป็นมือที่น้าวสายเนี่ยมันอยู่ที่จุดจุดเดิม มันก็จะช่วยได้ทำให้เราเนี่ย มีโอกาสที่จะดึง น้าวสายเนี่ยในระยะในระยะเท่าเดิมเนี่ย ได้ดีขึ้น ดีกว่าการที่เราไม่ได้กำหนดจุดแล้วเราก็ดึงไปเรื่อยเปื่อยนะ มันจะมีอาการของนักธนูมือใหม่ อยู่ สองสามอาการที่เราจะเห็น เดี๋ยวยกตัวอย่างนะฮะ ว่า บางคนเนี่ยที่เพิ่งหัดยิงครั้งแรกๆเนี่ย จะดึงอย่างนี้ เนี่ยดึงอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงหน้านะฮะแล้วก็ปล่อย หรือบางคนเนี่ยอาจจะดึงแบบ เลยมาเลย อย่างเงี้ย โดยที่ไม่รู้ว่ามันต้องดึงถึงแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำหนดจุดเนี่ย เราก็จะรู้ว่า อ่า เราจะดึงแค่ไหนมันถึงจะพอดี เช่น นักธนูมือใหม่อาจจะดึงมาถึงมุมปาก แล้วก็เล็งแล้วก็ปล่อย ลูกต่อๆไป เราก็จุดเดิม มุมปาก แล้วก็ปล่อยนะฮะสิ่งนี้มันก็จะช่วยให้นักธนูเนี่ย สามารถกำหนดระยะการน้าวได้นะ จะมากจะน้อยมันก็อยู่ที่เรานะ ว่าเราอยากให้ Anchor point เราเนี่ย อ่า อยู่ตื้นหรืออยู่ลึกแค่ไหน ถ้าอยู่ตื้นลูกมันก็เบา ถ้าอยู่ลึกลูกมันก็จะแรงนะ แล้วสิ่งที่อยากจะฝากถึงนักธนูมือใหม่นะ ที่เพิ่งหัดเริ่มยิงธนูเนี่ย คือว่าเราเวลาเราฝึกยิงเนี่ย เราไม่ควรจะไปมุ่งเน้นนะฮะ กับคะแนนนะ เราอาจจะแปะเป้าเพื่อเป็นจุดให้เราเล็งเฉยๆ แต่ว่าเราอย่าไปสนใจว่าว่ามันเนี่ยจะเข้ากี่คะแนน ให้เราฝึกฟอร์มเรานะ เราฝึกขั้นแรกเนี่ย ฝึกด้วยการกำหนด Anchor point ก่อน เราดึงเท่าเดิม เราเล็งไปที่เดิม แล้วลูกเนี่ย มันไปอยู่บริเวณเป็นกลุ่มหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล็งไปที่เดิม น้าวจุดเดิมนะ Anchor point เดิม แล้วลูกมันไปรวมเป็นกลุ่มเนี่ย ถือว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จในขั้นต้นแล้ว เราก็สามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับ โดยการปรับจุดที่เราเล็งเนี่ย สมมุติถ้าลูกมันต่ำไป เราก็ใช้ฟอร์มเดิม Anchor point เดิม แต่ว่าเล็งให้มันสูงขึ้น เพื่อให้มันเข้าใกล้คะแนนนะ แต่ว่าระยะแรกเนี่ย อย่าไปสนคะแนนนะ ให้สนว่าลูกเนี่ย มันยิงเป็นกลุ่มหรือเปล่า เรายิงท่าเดิม มองที่จุดเดิม ลูกควรจะไปปักบริเวณกลุ่มเดิม สำหรับวันนี้นะ ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อยากจะให้กำลังใจผู้ทำนะครับผมนะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เราจะได้ทำคลิปสอนเบสิกการยิงธนูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ